สวัสดีจ้า มาพี่น้องจับขวดนมกินเองพี่น้อง แม่เพิ่นบ่จับให้ มันจับเองเลยเด้ เห็นได <laughs> แต่ซังพี่น้อง เอามันหมดแล้วเด้เฮ้ย พี่น้อง คันมื้อใดเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นจับกินเอง คันมื้อใดอารมณ์ฮ้ายแม่จับให้ นั่นน่ะ ออกเองเนี่ยมันนี่ นั่น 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 เฮ็ดหยังอะ สวัสดีจ้ะ
เบิดละ มานี่แม่
สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ
หน่อยหนึ่งมันจะหยด
บ่อนนอนเพิ่น ไปไสก็เอาไปนำบ่อนนอน อันนี้ถิ่มบ่ได้ <laughs> เอากินโชว์พี่น้องเด้อ อิหยังอะ มานะ
เบิดละเหียใส่หู เบิดละเบิ่งกันนะ
เพิ่นเล่นได้บ่เนี่ย มันกินอยู่เนาะ สวัสดีตอนเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเวทเห็นเพิ่นน่ะถือขวดนมกินเองก็อยากถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง มีพี่น้องเพิ่นถามว่ามานาจับขวดนมกินเป็นบ่ เป็นครับผม แต่ว่าก็แล้วแต่มื้อเด้อ ถ้ามื้อเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นก็จับกิน ถ้ามื้อใดเพิ่นอารมณ์ฮ้ายเพิ่นก็ให้แม่จับให้ก็พอ <laughs> นี่อารมณ์ดี พอกันโทรศัพท์เลย วันนี้ไม่ได้ลงของตัวเองดิใช่ไหม ตึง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  เป็นหยัง เป็นหยัง เจ้าเสียหยัง เจ้าสิกวนพ่อบ่ เจ้ามีปัญหาบ่ เจ้ามีปัญหาหยังกับพ่อฮะ ร่างบังไม่นายของน่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ พ้อกันน้ำจิ้ม เอาก่อนจะไปยิ้มก่อน กันเดียวเลยพี่น้อง สวัสดีจ้า วันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง